เนื่องจาก part ที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมเราได้สร้างความอัปยศนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ขั้นสูงสุดถึงมากถึงมากถึงมากที่สุดไว้นะฮะโดยที่ข้าพเจ้านะฮะได้ โอเคช่างมาเถอะ โอเคยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun Eat นะฮะ <laughs> อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นคลิปนะคุณผู้ชมว่า นั่นแหละ ฉัน <laughs> เผื่อคุณผู้ชมยังงงอยู่กับเหตุการณ์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ากันครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะนานจนเราจำไม่ได้ ความเพราะนะ คือครั้งที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมคืออันบอกว่าลูฟี่สเน็กแมนอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวละครใหม่เพราะว่าอันจำสับสนว่าเอ๊ะลูฟี่สเน็กแมนมันน่าจะมาแล้วไม่ใช่หรอแล้วก็มันมีแค่การปรับอย่างนี้หรือเปล่าความจริงไม่ใช่นะฮะ คืออันจำว่าลูฟี่สเน็กแมนกับลูฟี่ร่างอันเนี้ยคุณผู้ชม ที่เป็นร่าง เกียร์สี่อ่ะมันคือร่างเดียวกันความจริงมันคนละร่างนะอันก็เลยก็นึกว่ามันมาแล้วแต่ความจริงไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่นะฮะ นี่นะคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะอันนี้คือร่างเก่านะฮะ กับอันนี้คือร่างใหม่นะฮะคุณผู้ชม แล้วแม่งอันก็งงว่าอ้าว มันมาตัวละครซ้ำกันแล้วมันมีการปรับอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมนี้มันไม่เคยปรับอะไรอย่างงี้เราไม่ใช่เหรออะไรอย่างงี้อ๋อแต่สรุปก็คือเป็นตัวละครใหม่นะฮะโอเค เอาว่าเข้าใจกันแล้วนะฮะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมวันนี้นะอาจจะสุ่ม100ถังนะเพื่อให้เป็นเกียรติแก่ลูฟี่สเน็กแมนนะเพราะทุกตัวเลยนะฮะตัวใหม่เกือบทุกตัวเลยนะฮะอ่านสุ่ม200ถังขึ้นนะฮะ มีอีสเน็กแมนนี่แหละ <laughs> อยู่ดีก็มาแยกคลิปละ100ถังเฉยคุณผู้ชม <laughs> ว่าไม่รู้เลยไม่เลยโอเคมาคุณผู้ชม คิดว่าคุณผู้ชมจะได้กันไหมครั้งที่ คลิปที่แล้วอ่ะที่อ่านลงไปอ่ะ คุณผู้ชมก็ไม่พูดกันนะว่าแบบเอ้ยฉันได้หรือเปล่าหรือว่าฉันไม่ได้แต่มีน้องคนนึงอันตะลึงในการเก็บถังของน้องมากขออนุญาตเอาขึ้นได้ปะ เอาขึ้นนี่นะฮะปุ๊บเดี๋ยวปิดชื่อไว้นะฮะ คือน้องคนนี้เก็บถังได้ เยอะมาก แม่งเอ่ย <laughs> ตัดภาพมาที่ตัวกูนะฮะวันนี้สุ่ม100ถังนะเดี๋ยวสุ่มๆไปเดี๋ยวถังก็เพิ่มมั้งวันนี้นะฮะเป้าหมายของอันนะถ้าไม่ได้ Snake Man นะฮะลูฟี่ก็อยากได้ลูฟี่ New World ตัวนี้นะฮะ แต่มันไม่เสือกไปสายหายากเหมือนกันอีกนะหรือไม่ก็ตัวอะไรก็ได้อะเอามาเหอะนะฮะ ช่วงนี้อันรู้สึกว่า นะฮะคุณผู้ชมทีมอันกากๆไงไม่ <laughs> ปกติอุซบอะคุณผู้ชม คืออันไม่ได้เอาอุซบเข้าทีมมานานอันนี้ขอบ่นนิดนึงนะก่อนไปสุ่มนะคืออันไม่ได้เอาอุซบเข้าทีมมานานมากนะพออันเอามันเข้าทีมอะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมรู้สึกมันกากลงวะ หรือว่าตัวอื่นมันเก่งหรือว่ายังไงนะเอาว่าตัวละครไหนก็ได้นะที่เป็น SS นะฮะคุณผู้ชมนะเน้นๆสาย shooter กับสาย support หน่อยละกันนะฮะ มา100ถัง คือคุณผู้ชมบอกก่อนนะว่าตัวลูฟี่สเน็กเมนมันเป็นสายหายากใช่ปะเป็นสายสีทองอะนะฮะมันก็เลย สุ่มสายไหนก็น่าจะได้เหมือนกันนั่นแหละนะฮะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แม่งเท่ากันหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม โอเค หลังจากที่ดูคลิปแล้วนะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะสวดมนต์อวยพรกรวดน้ำให้กรวดน้ำเลยเหรอ <laughs> อย่าลืมนะฮะขอพรแทนอันด้วยนะขอให้อันได้ SS นะฮะคุณผู้ชม ฮัลโหล ใจเย็นนะฮะผ่านไป40ถังแล้วนะฮะ อุ้ย ได้ SS คุณผู้ชมแต่ชอบเอ๊ะ หรือว่าอันเปลี่ยน support มาเป็นชอปเปอร์ดีกว่าคุณผู้ชมเพราะชอปเปอร์ก็มีเยอะอยู่นะฮะ ยังไงดีนะ เดี๋ยวก่อนโอเค เฮ้ยมีอีกไหมทีมโฮอัน ยังไม่มาคุณผู้ชม คุณผู้ชมอันนี้ถามคุณผู้ชมหน่อยช่วงนี้อันบอกตรงๆแล้วช่วงนี้อันไม่ได้ติดตาม วันพีชนะคุณผู้ชม ตอนนี้วันพีชมันถึงไหนกันแล้ว ในเรื่องของวันพีชรู้สึกว่า ได้ข่าวล่าสุดคือลูกชายของไคโดแค่นั้นแหละ นะอันนี้คือจริงๆนะไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นไม่รู้อะไรเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยอีก2ครั้งคุณผู้ชม สุ่มอะไรดีวะ เอ้ยคุณผู้ชมถามหน่อยคุณผู้ชมได้ยากอย่างนี้ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้ได้ SS ยากจังวะ ไม่ได้โอเคอีกครั้งหนึ่งนะขอออกมารับถังก่อนนะนี่นะ เราจะได้ถังเพิ่มใช่ไหม เอากดดิ นี่คุณผู้ชม ได้นี่นะได้สเน็กเมนอ๋อสเน็กเมน สายสีม่วงไม่ใช่สายสีทองอ่านจำผิดนะขอโทษนะคุณผู้ชม <laughs> อีอันมันจะมีคลิปไหนไหมที่มึงไม่พลาดอะไรเลยเนี่ยอีดอก โอเค กด ถึง10ถังไหมเนี่ย อุ้ยไม่ถึงคุณผู้ชม อีก3ถัง หาวิธีเอาถังก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ หาถังโดยวิธีมีอ๋อนี่ไงคุณผู้ชม จะบอกว่าอีวานคออ่ะบอสครั้งเนี้ย ให้ของค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม คืออันจะบอกว่าไอเนี้ยเนี่ยอัตราได้พวกเนี้ยได้อะไรก็ดีหมดเลยฮะ จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะฮะเว้นหีบทองไว้สักอันนึงนะเพราะตอนนี้ <laughs> รู้สึกหีบทอง ล้นมากนะคุณผู้ชมแม่งอยากได้หีบเขียวมากกว่านะฮะโอเค ได้ยังวะเมื่อกี้เราได้ใช่ไหม ได้หรือยังวะ แป๊บนึงเอาให้มันได้อีกครั้งนึงแล้วกันนะเผื่อไว้นะฮะ อ้าวเอ้ย อ้าว ฮัลโหลอ้าว เฮียอะไร เอ้ยสรุปได้ยังเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อได้แล้วนะแล้วได้มา5ถังแสดงว่าได้แค่ครั้งเดียว โอ้โหขนาดตีบอสกูยังได้ถังน้อยขนาดนี้โอ้ my god โอเคครั้งสุดท้าย โอเคนะถือว่าไม่น้อยหน้านะคุณผู้ชม200ถังของตัวละครใหม่ตัวนี้นะฮะ เหมือนกับตัวอื่นๆเลยนะคือไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อยากจะลองให้ มันมีตัวไหนบ้างวะคุณผู้ชม ช่วงเนี้ยอันพยายามแบบลองไปไล่ดูคลิปเก่าของตัวเองนะฮะพูดถึงความหลังนิดนึงนะคุณผู้ชม ว่าแบบ มีตัวละครใหม่ตัวไหนบ้างวะ ที่แม่งเป็นช่วงเทศกาลของมัน แล้วกูสุ่มแล้วกูได้พอดี น้อยนะฮะคุณผู้ชมน้อยนะฮะ อันนี้พูดจริงๆ <laughs> ตัวฉันยังไม่รู้เลยนะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าแบบโอ๊ยมันเยอะเกินไปจนเรานับไม่ถ้วนไม่ใช่นะ คือมันนานจนเราไม่รู้เราลืมไปเลยนะฮะ ฟีลลิ่งพวกนั้นนะ <laughs> โอ้ยโอเคนะคุณผู้ชม เนื่องจากวันนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์นะที่อัดแล้วก็โค้ดมันจะมาวันจันทร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฮะอันจะขึ้นโค้ดไว้ให้หน้าจอนี้นะฮะโอเคโค้ดสัปดาห์นี้นะฮะก็คือ นั่นแหละนะฮะคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่นะฮะทั้งหมดที่น่าจะยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะ อ่ะ โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้นะฮะ ประมาณนี้แหละโอ้โหรู้สึกคลิปเร็วมากเร็วจัดคุณผู้ชมไหนก็เป็น ช่วงท้ายคลิปนะฮะเรามาพูดถึง ตัวละครใหม่ของเรากันดีกว่านะฮะ อันไม่ได้พูดถึงตัวละครใหม่ นานมากๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมลูฟี่สเน็กเมนเนี่ยไปดูหน่อยดิ attack อุ้ย 400% ATK เลยเหรอ ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็ อุ้ยมีป้องกัน 30% 2 turn แรกด้วยนะฮะเก่งจัง passive เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตีเพิ่มเกราะเพิ่มเกราะ 100% ด้วยนะแม่เอ๋ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้อุ้ยทำไมตัวนี้มันเก่งจังเลยมันเป็นสายอะไรวะสาย shooter ใช่เหรอ แต่ช่วงนี้ตัวละครที่แบบมาล้วงเยอะนะฮะเพราะว่าแบบปกติเวลาเราจัดทีมใช่ไหมคุณผู้ชมมันจะเป็นทีมแบบเดี๋ยวให้ดูนะ คือ โอเคนะเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือทีมของเราใช่ไหมปกติแล้วทีมของเราอ่ะมันจะเป็นแบบ หน้า2ตรงกลาง2แล้วหลังอีก2ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วมันจะแบบมีตัวละครบางตัวละครที่แบบมันสามารถล้วงได้โดยการไปตีข้างหลังก่อนข้างหน้าอะไรเงี้ยช่วงนี้มีคนใช้ตัวละครพวกนี้เยอะนะฮะ ลูฟี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มาแก้จุดบอดตรงนี้ปะเพราะว่าเห็นเกาะมันเยอะมากเลยอ่ะแล้วมันเป็นสาย shooter สาย shooter ก็คือสายยิงไกลนะคุณผู้ชมมันจะอยู่แถวๆด้านหลังเลยนะฮะตำแหน่งของมันแต่ใครจะเอามันมาไว้ด้านหน้าก็ได้นะคุณผู้ชม มันก็แล้วแต่นะฮะตัวนี้ก็น่าลองนะฮะ ต้องเริ่มจากการสุ่มมันให้ได้ก่อนแหละนะคุณผู้ชมจริงๆอันนี้พูดจริงๆ <laughs> โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้นะลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย